ต่อไป เราเจริญกรรมฐาน ภาวนาสามฐานพร้อมกัน โดยกำหนดรู้ มีสติระลึกชอบ ประกอบด้วยปัญญา เมื่อเรามีสติระลึกรู้ชอบแล้ว สมาธิทั้งหลายจะเกิดขึ้น โดยเราจะภาวนากันไว้ว่าพุทโธอยู่กลางหน้าผากก็ให้รู้อยู่กลางหน้าผาก ธัมโมอยู่กลางมือขวาก็ให้รู้ว่า สติอยู่กลางมือขวา สังโฆอยู่กลางมือซ้าย ก็ให้สติรู้ ว่า อยู่กลางมือซ้าย พุทโธอยู่กลางหน้าผาก ก็มีสติรู้อยู่กลางหน้าผาก โดยเราจะกำหนด ให้เห็นเป็นสามเหลี่ยม เมื่อใครเห็นเป็นสามเหลี่ยมแล้ว บุคคลนั้นได้ชื่อว่า เข้าถึงสมาธิ คือจิตตั้งมั่น อยู่กับองค์บริกรรมภาวนา โดยไม่ได้ปล่อยให้ใจนั้น ฟุ้งซ่านแส่สายไปที่อื่น เราจะรู้เฉพาะอยู่องค์ภาวนา ถ้าใครภาวนาตามไม่ทัน ก็ให้ท่องแค่พุทโธ ธัมโมสังโฆ แต่ถ้าใครภาวนาทัน ก็ให้ว่าพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้าย ก็ขอให้เอาที่เราภาวนาแล้ว ใจของเราสบายใจของเรามีความสุข ก็ให้เราภาวนาตรงนั้น เราจะภาวนาประมาณ10 นาที พุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือ อยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่ สังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลาง สังโฆอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือโธอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัม ขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลาง ธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้า อยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่ขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวาสังโฆอยู่กลางมือซ้ายพุทโธอยู่กลางหน้าผากธัมโมอยู่กลางมือขวา สังโฆอยู่กลางมือซ้าย เรา ค่อยๆรู้อารมณ์ รู้ความสึกรู้สึกภายใน ทำใจของเราให้สงบ ทำใจของเรา ให้มีความสุข เกิดขึ้น ในระหว่างที่พวกเราทุกคนนั้น กำลังนั่ง ภาวนา ทำสมาธิ สมาธิคือการตั้งใจมั่น ความตั้งใจมั่นนั้น คือเราไม่มีจิต คิดออกไปข้างนอก เรามีอารมณ์เดียว ขณะที่จิตของเราสงบตรงนี้ ขอให้เราทุกคน สงบที่พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ โดยกำหนดภาวนา อยู่ในใจ ว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในใจ เมื่อพุทโธเกิดขึ้นธัมโมเกิดขึ้นสังโฆเกิดขึ้น บุญนั้น ก็เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนที่ได้มาสวดมนต์ตรงนี้ ได้มานั่งกรรมฐาน ภาวนาตรงนี้ นับว่าพวกเรา เป็นผู้มีบุญ เพราะถ้าเราไม่เป็นคนมีบุญ เราจะไม่สนใจในการจะมารักษาศีล เราจะไม่สนใจการสวดมนต์ เราจะไม่สนใจนั่งภาวนา เราจะใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกอย่างเดียว แสวงหาทรัพย์สมบัติภายนอกเอาไว้ให้ได้เยอะๆโดยไม่สนใจที่จะหาอริยทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ภายในใจ พวกเราทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ เราจะสวดมนต์ได้ หรือสวดมนต์ไม่ได้ หรือสวดไม่ทันเขา ก็ไม่เป็นไร เพราะเราเอากายของเรามานั่งอยู่ตรงนี้ มานั่งฟังเขาสวดมนต์ มานั่งกรรมฐานตรงนี้ พวกเราทุกคนนั้น บุญได้เกิดขึ้นแล้ว กับตัวเราเอง การที่พวกเราทุกคน น้อมเอากาย วาจาแล้วก็ใจ มานั่งในวัด มาฝึกหัด เรียกว่ามาเริ่มต้น ที่พวกเราจะมาประพฤติ พวกเราจะมาปฏิบัติ กรรมฐาน เราต้องใช้กำลังใจ ต่อสู้กับกิเลสทั้งหลาย เพราะคนเราทุกคนนั้น ยกเว้นพระอรหันต์ทั้งหลาย ถึงจะหมดกิเลส แต่พวกเรานั้น ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดา เราย่อมมีกิเลส ด้วยกันหมดทุกคน เว้นไว้เสียแต่ว่า ใครนั้น จะมีกิเลสน้อย หรือกิเลสมากกว่ากันเท่านั้นเอง วันนี้พวกเราทุกคน มาต่อสู้กับกิเลสภายในใจของเรา อัตตาหเวชิตังเสยโย เราจะมาชนะ ใจตัวเราเอง เราจะมาน้อมเอาบุญ เอากุศลเอากรรม ที่เป็นฝ่ายดี ให้ เข้าไปไว้ ในใจของพวกเรา เพื่อให้เรามีใจที่สงบนิ่ง ให้ใจของเรานั้น ได้รับความสุขบ้าง ให้สมองของเรา หยุดคิด บ้าง เพราะถ้าเราใช้งานสมองมากเกินไป ใช้งานใจมากเกินไป ชีวิตของเราก็จะพบ กับความว้าวุ่น ชีวิตของเราก็จะมีแต่เรื่องเครียด ชีวิตของพวกเรา ก็จะมีแต่เรื่องทุกข์ เรามานั่งกรรมฐานเรามานั่งสวดมนต์ ก็เพื่อไม่ให้สมองมันเครียด ไม่ให้สมองมันคิด ไปต่างๆนานา เราจะพักสมอง วันหนึ่งนั้น เราให้สมองของเราได้พัก วันละ1 ชั่วโมง หรือกี่ชั่วโมงกี่นาทีก็แล้วแต่ บางครั้งสมองมันคิดไปเรื่อยเฉยชำ จิตมันคิดไปเรื่อย เรารู้ไม่เท่าทันมัน เราก็คอยไปคิดกับมันคอยไปยินดีในสุขก็ตาม ไปยินดี ในทุกข์ก็ตาม ทำไมเราไม่ให้จิตใจของเราได้พักผ่อนบ้าง ทำไมเราไม่ให้สมองของเรา ได้พักผ่อนบ้าง เราแสวงหาโภคทรัพย์ภายนอก เป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางที่ถูก สุจริตนับว่าประเสริฐ แต่สิ่งที่จะประเสริฐกว่าการหาทรัพย์ภายนอกด้วยอาชีพที่สุจริตแล้ว ก็คือการหาอริยทรัพย์ภายใน คือแสวงหา ด้วยการให้ทาน รักษาศีล สวดมนต์เจริญภาวนา นี่เป็นแก่นแท้แก่นธรรม พวกเราทุกคนนั้น บุคคลใดได้นั่งกรรมฐานภาวนา เปรียบเหมือนบุคคลนั้น เข้าถึงแก่นแท้แก่นธรรม คือ มีสติ รู้เท่าทันจิต พูดหลายครั้งบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจ ว่าจิตคืออะไร อะไรคือจิต ถ้าเรายังไม่เข้าใจว่าจิตคืออะไร อะไรคือจิต เราก็ไม่สามารถ ที่จะฝึกจิตของเรานั้น ให้สงบได้ เราก็ไม่สามารถทำให้จิตของเรานั้น เป็นสุขได้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าจิตคืออะไรเสียก่อน แล้วก็รู้ว่าใจคืออะไร รู้ว่าสติคืออะไร ถ้าเราเป็นผู้ฟังผู้ศึกษา เราก็จะได้รู้ว่า จิตคืออะไร ใจคืออะไร สติคืออะไร ทำไมเราต้องมีสติตลอดเวลา ทำไมเราต้องฝึกจิตฝึกใจของเราให้สงบแม้ให้มันคิดฟุ้งซ่าน จิตเป็นตัวรับรู้ ในอารมณ์ต่างๆที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปรับรู้ รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จิตเป็นตัวกลางระหว่าง รูป กับนาม พูดไปอย่างนี้พวกเราอาจจะไม่เข้าใจ กันใหญ่ ก็เอาไว้วันหลังเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตรงนี้ วันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้ว ก็ขออนุโมทนากุศลและจิตกับพวกเราที่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ และขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ดูไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่เข้ามาสวดมนต์ในกลุ่มบ้านปันสุข ขอให้เราจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนานึกคิดสิ่งใดถ้าไม่เหลือวิสัยของกรรมและไซ ขอให้เราทุกคนจงได้กุศลนี้ด้วยกัน ขอความไม่สำเร็จความไม่คล่องตัว อย่าพึงบังเกิดขึ้นมีกับพวกเราทุกคน ต่อไปพวกเราเตรียมตัวกรวดน้ำ แผ่บุญกุศลไปให้ทั่วหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาล ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เลือกทุกชนชาติทุกศาสนา เราจะแผ่บุญให้เขาเหล่านั้น